ช้อปปิ้งกินอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องห่วงปายผู้หญิง ผู้หญิงจริงๆทุกคน พอเห็นภาพนี้นึกถึงอะไรเกาหลีอะ ที่ ตอนเขาทำอะไรนะคอนเทนต์ที่แบบว่าไม่ใช่คอนเทนต์เขาเล่นเกมกันอะ แล้วให้ซื้อของกินอะไรอย่างเงี้ย ของกินในมือยังไม่หมดจะซื้ออีกแล้วคนโก้บ่นอะนึกถึงตอนนั้นอะ เออโคตรน่ารักเลยอะไรอย่างงี้ แล้วก็หาซื้อของให้ผู้จัดซื้ออะไรแบบเนี้ย น่ารักมาก คนโก้ก็แบบแสบก็ดีด มันไม่ร้อนนะพอเข้าตามร้านอะไรอย่างเงี้ยมา มันก็เลยดูไม่ร้อนเนาะ อืมน่ารักโคตรน่ารักเลยทั้งสองคน คือแบบว่าเดินช้อปปิ้งเดินกินไปตลอด เหมือนไปสวีทกันอะไร มโนยืนหนึ่งจ้า อืม น่ารักเนาะ สายกินสายเที่ยวไงทุกคน ก็แบบอีกคนก็ตามใจ อีกคนก็ตามใจไง ไม่แปลกใจทำไมถึงอ้วน คนชอบกินอ่ะแต่กินน้อย อีกคนไม่ชอบกิน อีกคนตามใจอ่ะกินเยอะก็เลยอ้วน อืม ไม่แปลกใจทำไม คนโก้ถึงอ้วน
Excuse me, sir.
เอามาเฮ้ยนกนกหันหลังมึงนกคนหาซื้อ
It's super star.
โอเค
Thank you. Thank you. Bye. เย้ three four five five
ได้แล้ว
โอ้ยได้แล้วได้แล้ว
Thank you. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Thank you.
Thank you เอาไปจ่ายเงินดิ
มาสั่ง
บ๊ายบาย
Bye bye.
หนึ่งสองสามเดี๋ยวนะไปไปไป ของนุกของนุก เอหนึ่งสองสาม โอเคครับ
รสชาติเป็นไงครับ
อร่อยมากครับ
โอ้โหหน้าออก
ไม่เคยกินไอติมที่อร่อยขนาดนี้ แต่ตามจริงมัน มันต้องเป็นแบบ เขาเรียกอะไรล่ะ มันต้องเป็นชั้นมากกว่านี้ดูเป็นเล็กตุ๊กเป๊ะเห็นปะเนี่ย
อ๋อ มันเหลวใช่ไหมครับ
เออ พอดี ไม่ลองชิมดูอะ จะได้บรรลุธรรมเลย
ซื้อปลาเค็มไงเขาบอกเป็นของขึ้นชื่อ
และมาชื่อ
ปลาเหรอ
<laughs>
ร้อยเหรียญ
พี่สาวพี่สาวผมสองคนชอบเนาะ พี่เขาชอบทำเงี้ย สลามมันจับมัน สลาม
แล้วเหรียญเขามักเลยฝรั่งเลย ซื้อหมูแทนให้เขากิน
ป๊อปมาร์ท
แม่อาทิตย์
ห้ามจับนะคะห้ามจับนะคะ
แกงเขาเป็น
นี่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 
พี่หล่อพี่หล่อ
เอ๊ะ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 
Have a pig have a pig. 我好多啊。快啲出嚟先。
อะไรกันอะไรกันอะไรกัน
Yeah, yeah, yeah.
มิกกี้เมาส์
呢個家族。
เอา
นี่
แล้วแปดสิบกว่า
นี่
誒誒 nine nine six one
nine nine six
nine nine six
nine six
เก้าร้อย
เก้าร้อยดิ nine nine six เก้าร้อย
เก้าร้อย
โอ้ย
เก้าเก้าหก
แล้วเซ็ตแล้วจบกระบะมาเลยมันอยากแล้ว
เฮ้ยแต่มันมีเป็นแบบสุ่ม
นี่ไง นี่ดิมันเอากลับอย่างนี้ดิ นี่เป็นกล่องนี่มันเอากลับอย่างนี้ดิว่าเขาบ่ได้อย่างนี้ดิ มันบ่ไม่บ่ได้อยู่
เอาแล้ว
โอ้เขาจะแก้ไขอยู่แล้ว
ไปเข้าไปทั้งสองลูกไม่มีอย่าง
โอ้ยพอพอพอ เอาเลือกตัวได้ คือมันกินเมา โอ้ เรื่องอะไรโอ้ อ๋อ เย้ เอานี้ I like
So
I like
It's me.
I like
Okay.
โอเค
Okay.
ได้ของของขวัญขอได้ของให้พี่บีนะครับ เอาเงินมาห้าร้อยผมได้อันนี้อันเดียวครับ
เฮ้ย ราคามันเท่าไหร่
ไม่ต้องซื้อเยอะครับ สี่ร้อยแปดสิบ กว่าบาทครับ Yes นี่ ทิป
เฮ้ย
ทิป
ใส่เปย์มากใส่เปย์
อ่ะ เอา
Uh, anything else?
No ทอน ทิปทิปทิปโอ้ยทิปทิปทิป
รู้เรื่อง ทิป for you เอาเลยก่อน
ห้าร้อยก็เลยเอานี่แหละ เอานี่แหละนี่ เผื่อแกไปไว้บนหัวเตียงเวลาเวลาคิดถึงน้อง มันก็หน้าเหมือนนุกอยู่นะ